สวัสดีสมาชิกนะครับ มีรถกระบะใช้งานมาฝาก1คันครับ กระบะแคป TFR Isuzu มังกรนะครับ เครื่อง 2,500 เกียร์ธรรมดา นี่ครับ สีก็มีริ้วมีรอยนะครับ มีลอกล่อนตาม อายุงานนะครับ แต่เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ครับ ขับไกลได้เลยครับ คันนี้ก็ใส่ล้อสวยๆมาให้นะครับ ใครที่รับสภาพนี้ได้นะครับ เอาไปใช้งานนะครับ เข้าสวนเข้าไร่ไปนานะครับ 68,000 บาทนะครับ สีไม่สวยนะครับ ตีว่าสีไม่สวย แต่ถ้าท่านเน้นใช้งานนะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ แอร์เย็นนะครับ คันนี้พวงมาลัย power โรงงานนะครับ รถอยู่ที่อ่างทองนะครับ เน้นให้ไปเช็คชมดูรถทดลองขับด้วยตัวเองนะครับ เบื้องต้นก็ขายจริงครับ มีตัวตนจริง ไปดูเช็ครถทดลองขับด้วยตัวเองนะครับ สวยๆนะครับ กับสภาพกับราคานะครับ เน้นใช้งานก็คุ้มแน่นอนนะครับ รุ่นนี้มีคนถามหามาเยอะมากๆนะครับ ผมกำลังหาสวยๆมาฝากนะครับ เป็นแคปนะครับ แบบนี้นะครับ Isuzu มังกร เครื่อง 2,500 เกียร์ธรรมดานะครับ โดยรวมใช้งานได้ปกตินะครับ ขับใกล้ขับไกลขับได้เลยครับ แอร์เย็น เอกสารครบพร้อมโอนนะครับ รถอยู่อ่างทองนะครับ ใครอยู่ใกล้โซนนั้นก็ไปชมเช็คนะครับ รถสีไม่สวยนะครับ แต่บางๆนะครับ ไม่ปะไม่ผุนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ คัสซีไม่ปะไม่ผุนะครับ เอาไปใช้งานได้ คัสซีต้องไม่ดามครับ ไม่ดามนะครับ นี่นะครับ ภายในก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ กับราคาสภาพและก็ปีนะครับ ถ้าท่านชอบสนใจนะครับ โทรเจรจานะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียด ไปเช็คชมดูรถตรวจสอบเอกสารนะครับสำหรับเบื้องต้นผมก็เช็คมาแล้วนะครับ มีตัวตนจริงขายจริง ใครถูกใจเข้าใจก็ต่อยอดกันได้เลยนะครับ 68,000 บาทนะครับ 68,000 บาท รถอยู่อ่างทองนะครับ คลิปสตาร์ทเครื่องก็มีนะครับ อยู่ด้านท้ายนะครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบและสนใจนะครับ เน้นโทรเจรจาสอบถามไปก่อนได้เลยครับ คลิกที่ชื่อคลิปจะมีรายละเอียดนะครับ ทั้งเบอร์โทรและรายละเอียดคร่าวๆของรถคันนี้นะครับ ใครอยากทดลองขับก็ไปขับได้เลยนะครับ อ่างทองนะครับ นี่ครับ มาดูภาพนิ่งกันบ้างนะครับ จะสวยถูกใจสมาชิกหรือเปล่า ก็เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกนะครับ มีหลายท่านถามหากันเข้ามามากเลยสำหรับมังกรนะครับ ผมพยายามหาสวยๆแล้วก็เช็คประวัติคนขายมาก่อนนะครับ ที่เหลือสมาชิกก็ตรวจสอบอีกทีให้มั่นใจ แล้วก็ทดลองขับจ่ายเงินกันหน้ารถได้เลยนะครับ สวยๆนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ราคาสภาพเน้นเข้าไร่เข้าสวนสีไม่สวยภายในก็จะประมาณนี้นะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ ลองฟังคลิปสตาร์ทเครื่องด้านท้ายนี้ได้เลยครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังหารถกระบะ แบบเก่าๆหน่อยนะครับ เป็นรถเก่าแต่สภาพพร้อมใช้นะครับ นี่นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ลองโทรเจรจาสอบถามกันดูได้นะครับ โดยรวมเอกสารครบ คนขายจริงไม่มีหมกนะครับ เอาไปใช้งานกันก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับคนงบน้อยหรือเน้นหารถเอาไว้ใช้งานเข้าป่าลุยสวนเข้าไร่ก็น่าจะเป็นคำตอบให้กับสมาชิกได้นะครับ
เสียงเครื่องพี่ เสียงเครื่องกัน แอร์เย็นนะพี่ แอร์เย็นพวงมาลัย power เครื่องก่อน น้ำปกตินะพี่ น้ำวนปกติ เครื่องก็ดีอยู่นะพี่ เครื่องดีเหยียบพุ่ง ครับ โอ้ นะครับ คันนี้นะครับพี่เอาไปราคา 68,000 บาทนะครับพวงมาลัย power นะพี่ พวงมาลัย power โรงงาน พวงมาลัย power โรงงานภาษี67ขาด13 ธันวาเนี่ยวันสองวันเนี่ยนะพี่ นะพี่ คันนี้เอาไปราคา 68,000 บาทนะพี่ นะครับดูรถจังหวัดอ่างทอง เบอร์โทร 09941279 คัสซีไม่ปะไม่ดามนะพี่คัสซีสวยอยู่ เบอร์โทร 0994127943 นะครับดูรถจังหวัดอ่างทองแล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง 0617047650 นะพี่ ขอบคุณมากครับ